สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ลองมาสำรวจเนื้อหากันหน่อยนะครับ จากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจทีเดียว เป็นเสียงอ่านจากหนังสือพุทธวจนะฉบับที่ 1 ซึ่งก็รวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือที่เรียกว่าตถาคตนะครับ เป้าหมายเราก็คือ จะพยายามกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยท่านเน้นเรื่องอะไรเป็นหลัก แล้วก็หนทางสู่การพ้นทุกข์ตามแนวทางนี้มันคืออะไรกันแน่
ใช่ค่ะ คือแหล่งข้อมูลนี้เป็นเสียงอ่านที่เรียกว่าสุตตันตะ หรือก็คือพระสูตรคำสอนโดยตรงเลยนะคะ จุดเด่นมากๆที่เราจะเจอบ่อยในพุทธวจนะ ก็คือการมุ่งเน้นไปที่เรื่องที่เป็นหัวใจจริง ๆ ค่ะ คือเรื่องทุกข์ แล้วก็ความดับสนิทของทุกข์สองเรื่องนี้เป็นหลักเลยค่ะ
การที่เน้นแค่2เรื่องนี้ก็น่าสนใจแล้วนะครับ ที่เราเคยได้ยินบ่อยๆ มีการเปรียบเทียบเรื่องใบไม้ในกำมือกับใบไม้ทั้งป่า แหล่งข้อมูลนี้เขาชี้ให้เห็นความสำคัญตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อุปมานี้ทรงพลังมากนะคะ คือเหตุผลก็ง่าย ๆ เลยค่ะ แม้ความรู้ที่ตถาคตตรัสรู้จะมีเยอะมาก แบบว่ามหาศาลเหมือนใบไม้ทั้งป่า แต่สิ่งที่ท่านเลือกนำมาสอนจริงๆน่ะมีนิดเดียว เหมือนใบไม้แค่กำมือเดียว
ครับครับ
เพราะว่าธรรมะส่วนนั้นนะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ แล้วก็นำไปสู่ประโยชน์สูงสุดโดยตรงเลย ก็คือความดับทุกข์ หรือที่เรียกว่านิพพานนั่นเอง ส่วนที่ไม่สอนเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่รู้นะคะ แต่เพราะมันไม่ได้นำไปสู่เป้าหมายนี้โดยตรง แล้วสิ่งที่อยู่ในกำมือนี้ก็คืออริยสัจสี่นี่แหละค่ะ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ
อ๋อ อริยสัจสี่นี่เองที่เป็นแก่นเลยใช่ไหมครับ พอจะ ขยายความสั้นๆ ได้ไหมครับว่า แต่ละข้อคืออะไรตามที่แหล่งข้อมูลนี้เขาอธิบายไว้
ได้เลยค่ะ อริยสัจสี่นะคะก็คือ 1. ทุกข์ค่ะ ความจริงเรื่องความทุกข์ ซึ่งแหล่งข้อมูลนี้จะชี้ว่ามันก็คือตัวตนที่เรายึดมั่นถือมั่นกันอยู่เนี่ยแหละค่ะ หรือที่เรียกว่าขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพวกนี้ค่ะ การไปยึดติดในสิ่งที่มันไม่เที่ยง มันก็เลยเป็นทุกข์
อือหือ
2. สมุทัยค่ะ คือความจริงเรื่องเหตุแห่งทุกข์ ตัวการสำคัญเลยก็คือตัณหา หรือความทยานอยาก ความอยากมีอยากเป็นอยากไม่มีอยากไม่เป็นสารพัดอยากเลยค่ะ
ครับผม
3. นิโรธะ อันนี้คือความจริงเรื่องความดับทุกข์ ก็คือการดับไปซึ่งตัณหาไอตัวอยากเมื่อกี้นี้แหละค่ะ
ดับที่เหตุเลย
ใช่ค่ะ และสุดท้ายข้อ 4 มรรคคือความจริงเรื่องหนทางปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ หรืออริยมรรคมีองค์ 8 หนทางสายกลางที่เรารู้จักกันดีนี้เองค่ะ
เข้าใจแล้วครับมรรคแปดคือทางออกนี่เอง แล้วในทางปฏิบัตินี้ครับ แหล่งข้อมูลนี้เขาเน้นองค์ประกอบไหนของมรรคแปดเป็นพิเศษไหมครับ หรือว่ามีวิธีปฏิบัติอะไรที่ ดูเด่นๆบ้าง
มีค่ะ มีการกล่าวถึงองค์ประกอบสำคัญนะคะ อย่างสัมมาสติคือความระลึกชอบ และก็สัมมาสมาธิ ความตั้งมั่นชอบ
สติกับสมาธิ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีปฏิบัติที่ท่านทรงยกย่องมากๆเลยก็คือ อานาปานสติสมาธิ คือการใช้ลมหายใจนี่แหละค่ะ เป็นฐานในการฝึกสติ ฝึกสมาธิ พอกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย มันจะช่วยให้กายสงบ จิตก็สงบไม่ฟุ้งซ่านค่ะ
อ๋อ การดูลมหายใจนี่เอง
นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องการสำรวมอินทรีย์ด้วยค่ะ
สำรวมอินทรีย์
ค่ะ คือการระวังตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ไม่ให้เพลิน หรือไม่ให้ขุ่นเคืองไปตามสิ่งที่เข้ามากระทบ
การสำรวมอินทรีย์นี่ที่มีการเปรียบเทียบกับเต่าด้วยใช่ไหมครับ อันนี้น่าสนใจดีช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นเลย
ใช่เลยค่ะ เหมือนเต่าเวลาเจอภัยอันตรายมันก็จะหดคอหดขาเข้าไปในกระดองใช่ไหมคะ การสำรวมอินทรีย์ก็แบบว่าคล้ายๆกัน คือการดึงจิตกลับมาข้างใน ไม่ปล่อยให้มันไหลไปตามอารมณ์ ตามสิ่งที่เห็นที่ได้ยิน เพื่อความปลอดภัยจากกิเลสค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่สำคัญเหมือนกันค่ะ คือเรื่องที่ว่าตถาคตทรงเป็นเพียงผู้บอกทาง
ผู้บอกทาง
ค่ะ เป็นกัลยาณมิตรเท่านั้น
อ๋อ เหมือนคนชี้ทางไปเมืองอย่างนั้นหรือเปล่าครับ คือท่านแค่บอกว่า เออ ทางนี้ถูกนะ ทางนี้ปลอดภัยนะ แต่จะเดินหรือไม่เดินนี่เรื่องของเราเอง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เหมือนอุปมาคนบอกทางไปเมืองราชคฤห์นั่นแหละค่ะ ท่านชี้ทางคือมรรคแปดให้แล้ว แต่การจะก้าวเดินไปจนถึงจุดหมาย คือนิพพานได้หรือไม่เนี่ย เป็นหน้าที่ของผู้ฟังหรือผู้ปฏิบัติที่ต้องลงมือทำด้วยตัวเอง มีอีกอุปมาที่คล้ายๆกันนะคะ เรื่องท่อนไม้ในแม่น้ำคงคา
ครับ
ถ้าท่อนไม้มันไม่ไปติดฝั่งซ้าย ไม่ติดฝั่งขวา ไม่จมลงเสียก่อน ไม่ไปเกยตื้น หรือว่าไม่ถูกคนเก็บไป ไม่เน่าเสียไปซะก่อน มันก็จะลอยไปถึงทะเลได้เอง
อ๋อ
เปรียบเหมือนผู้ปฏิบัติที่ดำเนินตามมรรคไปเรื่อยๆ ไม่ติดขัดในอุปสรรคต่างๆ สุดท้ายก็จะถึงนิพพานได้เหมือนกันค่ะ
พอจะเห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นแล้วครับ งั้นจากการคุยกันแบบเจาะลึกของเราวันนี้เนี่ย ก็พอจะสรุปได้ว่าสาระสำคัญจากเสียงอ่านพุทธวจนะที่เราฟังกันมานี้ก็คือ การมุ่งตรงไปที่การรู้จักทุกข์ แล้วก็รู้จักเหตุแห่งทุกข์ให้มันแจ่มแจ้งไปเลย แล้วก็ลงมือปฏิบัติในหนทาง คืออริยมรรคมีองค์ 8 เพื่อจะดับทุกข์นั้นให้ได้ โดยมีเครื่องมือสำคัญคือสติ การสำรวมแล้วก็สมาธิ โดยเฉพาะการกลับมารู้ลมหายใจ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มีอีกแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ที่ชวนให้คิดต่อจากแหล่งข้อมูลนี้ คือเรื่องของความเร่งด่วนในการปฏิบัติค่ะ
ความเร่งด่วน
ค่ะ ท่านเปรียบเทียบไว้เหมือนคนถูกยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรคะ ก็ต้องรีบถอนลูกศรออกเพื่อรักษาชีวิตใช่ไหมคะ ไม่ใช่มามัวเสียเวลาถามว่า เอ๊ะ ใครยิง ลูกศรทำจากไม้อะไร ยาพิษชนิดไหน
จริงด้วยครับ ต้องเอาชีวิตรอดก่อน
ใช่ค่ะ มันสะท้อนว่าการลงมือปฏิบัติเพื่อดับทุกข์เนี่ย มันเป็นเรื่องเร่งด่วนมากๆ ไม่ควรจะผัดวันประกันพรุ่งเลย แล้วก็มีอีกประโยคนึงที่ส่งพลังมากคือที่ท่านตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา
โอ้โห
ค่ะ อันนี้ก็ทิ้งคำถามให้เรากลับไปขบคิดต่อนะคะว่า การเข้าถึงแก่นแท้ของคำสอนจริงๆเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน บางทีอาจจะสำคัญกว่าการไปยึดติดในรูปแบบหรือตัวบุคคลภายนอกก็ได้ เป็นข้อคิดให้เราไปสำรวจต่อได้ค่ะ